เอ้ยใครด่าบิววะ
เชี่ยโง่ ปิดเลย
โอ้โหไอ้แค่ปูกูมีคลิปนะไอ้ขยะ
โปเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
อ้าวกูมึงดู
เดิมพันเปล่า
ไม่ได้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 เท่าไหร่มึงต่อยเท่าไหร่ไอ้กันน้อง
เล่นโปรเดิมพันไง
โปเหี้ยเช็คปะล่ะมาเด้ เอาเปล่า เงียบคุยละ โถ่เอ้ยเหี้ยพอเจ้าไม่กล้าไอ้ขยะ
เอาว่าต่อยขี้ฟอร์มไหม
ผมเล่นผมเล่นผมเล่น
โหลฟังครับฟัง ฟังครับจอจอ จอจอจอแรกใช่ไหมที่ไม่มีคลิปอะตอนปิดจออะ
ใช่ใช่ใช่ผมเอง
นั้นผมต้องมันต้องต้องตามกฎอะก็ต้องยึดเงินครับ
ใช่ครับยึดเงิน
เย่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 
ก็เพราะว่าพ่อมึงก็รู้แม่มึงก็รู้กูว่าทุกคนมันก็รู้ปากกูไม่ใบใจกูไม่ไขว้กูว่ามันคงจะได้บูยังมีคนที่ล่มคนที่รอดบางคนก็ชอบจะได้ลุ้นไฟกูยังไม่เหมาะส่งกันเป็นทอดๆไม่นานมันคงได้ปะทุเรียวเรคคอร์ดมากันแบบสี่กุมารรวมหัวกันเป็นสี่กระบาลนะเป็นพี่น้องพวกพ้องศิษย์อาจารย์เป็นฟ้าก็ไม่มีสิทธิ์ประทานล้มหมากกันไปกี่กระดานนับไปกี่บาทหมดไปกี่สตางค์ชื่อกูไม่สำคัญมันแค่สรรพนามเพลงกูทหารสัตว์ที่จะประจักษ์
ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูรักกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูรักกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้อ๋อ
เลือดมันร้อนใจกูรันเพราะไปตามใจไม่สนใครทั้งนั้นไม่ว่าทำกี่รอบก็ยังตอบซ้ำๆตอนที่อยู่หลังไม่พวกกูใส่ไม่ยั้งชื่อกูหมาไทยแต่ว่าใจพยักรำคมเหมือนซามูไรแทงมึงไส้ทะลักรีราลื่นไหลมันขึ้นที่ใกล้จะซัดไรคิวพวกในทำไมมันง่ายชะมัดเรียวแรปเดินงานแบบเรียวไทม์ทางอาจจะเปลี่ยนแต่ว่าใจไม่เอียงตามเบื่อเด็กเรียนตีเนียนทำเซียนทางเพลงมึงน้ำเน่าหน้าเบื่อกูเลียงความคุยให้พวกมึงเอาไปแดกแจกแต่คนเฮียคนดีกูไม่แจกถ้ากูคิดที่จะเล่นแล้วต้องเล่นมันให้แหลกจนตะโกนแล้วจะลั่นเพราะว่าเสียงยังไม่แหบ
ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูรักกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูรักกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้อ๋อ
ไหนขอถามแล้วเดืออาขยันแพ้ตั้งแต่ขากูอยู่หน้าสนามควรในวงการไม่เห็นกล้ามาขวางพูดในเต็มปากไม่มีมาตรฐานล้างผ่านในพวกมาดาราอยู่ในภาพมายาทำเป็นวาดวาจาที่มึงสร้างกันมาศักดิ์ศรีมึงไม่มีค่าราคากูละโคตรจะฮาอยากบินแต่มึงปีกจะหักพวกกูมึงแรปไม่มีขีดจำกัดจนขยับกันไปอีกระดับได้แค่รอบกัดแม่งก่อนหัดไอสัตว์โลกสวยชมพวกมึงเสด็จเดี๋ยวมึงโดนสะเก็ดกระเพกเดี๋ยวพวกมึงจะเข็ดบางคนด่าแม่งก็กว่าจะเจ็บกว่าจะเขียนกันเสร็จอยากเหน็บแต่มึงกาก
ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูรักกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูรักกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้ไรมนเหมือนพระอาภัยมึงก็รู้ฮิปฮอปใช่อื่นไกลใครๆเขาก็รู้ ตอนออกไพ่กูจงใจมึงก็รู้ที่หนึ่งในใจใครๆเขาก็รู้หลอกใครไปในใจมึงก็รู้เพลงกูบอกไว้เป็นในในมึงก็รู้เรื่องมึงแตกไวใครๆเขาก็รู้แม่งเฮียทะกลไก่ใครๆเขาก็รู้บีบมันจะผ่านจากหัวถึงสะบักส่งสารถึงนักล่าฆ่าหัวทุกระดับได้โปรดยิงขณะที่หัวมึงขยับกูแค่อยู่ในสตูแต่พาดหัวทุกฉบับไม่ต้องฉายไฟกูแนะไว้ให้ประหยัดคุกเข่าซ้ายถ้าแกะรามไปประดับเอามึงมารองตีนแทนผมไม่ถนัดกับพระจิตและพระบุตรกับสมกุฎให้กษัตริย์ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูแรปกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้ในมือมีไม้ใครๆเขาก็รู้พวกกูใจใครๆเขาก็รู้ทุกประเทศไทยใครๆเขาก็รู้พวกกูแรปกันเป็นไฟใครๆเขาก็รู้อ๋อ